สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดอกดินพาเพื่อนๆมาชมสวนคุณพ่อมนู นะครับตำบลเหล่าอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับคุณพ่อก็เฮ็ดสวนผสมผสาน บักมี่บักม่วงหมากทุเรียนหมากล่องกอง นะครับบักมังคุดโอ้ เยอะแยะพี่น้องเอ้ย เราก็เฮ็ด นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเมืองทุเรียนครับพี่น้อง เนี่ยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาก็ มีต้นทุเรียนละเด้ เนี่ย จอหน่วยเลยเด้ครับเนี่ย หน่วยก็ใหญ่อยู่นะครับ เออยังบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ แต่สิรอดหรือบ่รอดก็บ่รู้พอแล้วว่านะครับเพราะว่าปีที่มันหล่นไปสุดหนึงแล้วนี่มันดอกรุ่นสองนะครับคุณพ่อมนุว่า เดี๋ยวพาชมสวนนี่มี ไอ้มะเงาะมะเงาะนี่ต้นเงาะ ต้นเงาะนะครับต้นเงาะเราก็มีหลายต้นแล้วก็ นะครับพื้นที่ก็ อ่า ส่วนหนึ่งก็เป็นสวนยาง เนี่ยเงาะ เนี่ยนะครับต้นเงาะ ต้นทุเรียนก็มีหลายต้นนะครับ เนี่ยดอก ดอกบ่จับนะครับดอกหล่นมืด นะครับต้นนี้มีจักหน่วยเนาะสิจับ ต้นนี้บ่จับนะครับ ข้างบนก็ อันนี้บ่จับดอกหล่น ต้นมะเงาะต้นล่องกองต้น ลังสาด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองกล้วย กล้วยน้ำว้า นะครับมีน้ำว้ามีกล้วยไข่ เงาะเราก็ปลูกหลายนะครับกล้วยไข่ น้องเมืองต้นกล้วยด้วยโพดโพดต้นกล้วย <laughs> โอ้ต้นกล้วยว่าเป็นต้นย่างนะ เมืองเครือนะครับเดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วครับนี่ โอ้ นะครับ เพิ่นใส่ น้ำโซลาร์เซลล์สองมือหดนะครับ ถามรายละเอียดจากคุณพ่อแล้วว่า เราขุดสระ แต่น้ำออก นะครับน้ำออกมันก็เลย ไปใส่น้ำแล้วครับเมืองต้นกล้วย ว่านะ โอ้ย ว่าแม่นถังร้อยลิตรเอาโลดพี่น้องเลย โอ้นับปี เนี่ย นี่นะครับ แล้วก็มีกล้วยไข่ ต้นมากกับน้ำว้าเตี้ยนะครับสองสามแถว ก็ก็จะเป็นกล้วยหอมเขียว โอ้หอมคาเวนดิชหรือ หอมทองกับบ่แน่ใจครับ พาเลาะสวน เจ้าของสวนย่างไปอีกทางหนึ่ง โอ้ เนี่ยนะครับ หลายหวีอยู่ ใส่กระสอบปุ๋ยห่อไว้ เอาผู้ใดเมืองออกนะครับ เป็นหอมคาเวนดิชหรือหอมทอง <laughs> เราก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็นพันธุ์ใดนะครับ ผมสะอ่อนแต่ว่ากล้วย น้ำว้าเตี้ยแล้วว่ะนะครับ แต่ละเครือบ่แม่นสิ สิบกว่าหวีพุ้นติครับ สมบูรณ์หลายพุ้นนะ แต่ละเครือ โอ้โธ่ ครอบครัวน้อยๆกินสามมื้อก็บ่หมดนะครับ <laughs> งามครับงาม กล้วยงามพอเราใส่น้ำซึ่งบ่เลิกเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับเฮ็ดให้เกษตรนะ เราก็ย่างอยู่พุ้น <laughs> นี่ครับคุณพ่อย่าง เอ่อ ผมก็มาเบิ่งแนวทางนะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพื่อจะไปปรับปรุงอยู่ในสวนนะครับ จุดประสงค์หลักๆ ก็คืออยากมาเห็นว่า เพิ่นปลูกทุเรียนจั่งใดจั่งใดนะครับ สิ่งที่ผมอยากสอบถามแล้วก็สิมาเอาความรู้จากเพิ่นนะครับ ลาวก็บ่อยู่ดอก ลาวบ่เข้ากล้องลาวว่า <laughs> โอ้ย ต้นกล้วยพ่อแม่เอ้ย โพดโพกล้วย เห็นไหมครับ อ้วนนะ ต้นกล้วย จั่งซี้ล่ะครับ ต้นใหญ่เคียก็ต้องใหญ่ล่ะเนาะ หวีก็ต้องใหญ่ อ้วน ปื๊ด นะครับ เราก็ปลูกเงาะแซมนะครับ ใส่น้ำสปริงเกอร์นะครับ หัวสปริงเกอร์แบบเหวี่ยง ก็ประมาณสี่เมตรหัวครับ แต่ละ อ่า กล้วยสองแถว แล้วก็สปริงเกอร์หัวหนึ่ง ก็จะสับวางกันไป นี่ก็จะเป็นพันธุ์กล้วยหอม น่าจะเป็นหอมคาเวนดิชนะครับ เบิ่งจากลักษณะใบนะครับ ใบเพิ่นจะหนานะครับ อืม ผมอาจจะบอกบ่ถูกก็ได้เนาะนะครับ ลักษณะใบของใบเพิ่นจะหนาเขียวเข้มเนาะนะครับ ถ้าเป็นหอมทองก็อาจจะบางกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคาเวนดิชก็อาจจะหนา หรือพี่น้องท่านใดนะครับ มีความเชี่ยวชาญหรือว่าความชำนาญในการเบิ่งพันธุ์กล้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีทุเรียน มีมะละกอ มีกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยไข่ก็ลงไปอีกนะครับ มันก็จะตัดไปเรื่อยๆ ตามของ กล้วยไข่ เดี๋ยวย่ามกลับบ้านผมก็จะขอแบ่งเอานะครับ พันธุ์กล้วยไข่นี่ละไป สวยนะครับ กล้วยไข่สวยๆครับเพื่อนๆ เนี่ย สวยมาก เนี่ยนะครับ มะละกอ หน่วยยาวอาดลาด นี่ก็เป็นกล้วยไข่นะครับ คุณพ่อเราห่อไว้ โอ้ย บ่แม่นกล้วยไข่ กล้วยเขียวนะครับ หอมทองหรือว่าหอมข้าวเวนดีดเนาะ นะครับ บ่แน่ใจ ตัวเราเองเราก็จำบ่ได้ว่าเป็นกล้วยพันธุ์ใด ลูกซื้อมาให้ปลูกเราก็ปลูกนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นบ่อหมักปุ๋ยนะครับ บ่อหมักปุ๋ยหรือว่าโรงซีเมนต์นะครับ ทุเรียนต้นนั้นก็หนอนนะครับ ทุเรียนต้นใหญ่แล้วก็ห้าปีหกปีแล้ววะนะครับ หกปีเจ็ดปีก็มีนะครับ มีสับปะรดด้านล่างก็มีสับปะรด เอ้ย สับปะรด แล้วได้กินอยู่ตัวนี้นะครับ โอ้ใหญ่อยู่นี่ เนี่ยนะครับ สับปะรดพันธุ์ใดบ่รู้นะครับ เนี่ย ปัญหานะครับสำหรับทุเรียนก็คือด้วง โอ้ยบ่แม่นด้วง หนอนนะครับ หนอนมาเจาะ คุณพ่อเราก็แสะออกแล้วก็ทายานะครับ เนี่ยนะครับ เพิ่นก็ใส่วิธีแค่ออกแล้วก็ใส่ปูนแดงหรือว่ายาอหยังบุนี่นะครับ นี่เงาะก็ก็ดกอยู่เด้ครับ เออก็พอได้กินอยู่นะครับ เราปลูกอยู่ทง เออเราปลูกอยู่หน้าเรานะครับ เราเฮ็ดหน้า ส่วนหนึ่งก็แล้วก็ยังมีคลองใส่ไก่นะครับบ่อเลี้ยงปลาโอ้ยย่างบ่ไหวดอกพี่น้องนะครับก็มีไผ่นะครับบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยแหละครับบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงปลากับคลองใส่ไก่ เอ้าหมากนี่ยังล่ะมาคือน้ำเต้า <laughs> น้ำเต้าฟักหยังน้อยโอ้ นั่นนะครับ มีคลองใส่ไก่นำ เพิ่นเฮ็ดคลองใส่ไก่ไว้ ก็สิเฮ็ดโดมปลูกผักนะครับ อีกบ่อหนึ่งก็น้ำแห้งแล้วครับ เพิ่นตากดินไว้ มะม่วงนะครับ ในคันคู โอ้ย บ่อึดกินพี่น้องเอ้ย หมากไม้หมากไหล ดอกไม้กะเพรานะครับ ปูปลาหน้าน้ำ หน่อไผ่ก็เกิดซากลากอยู่นี่ อาด ไผ่หยังมาคือ อันนี้ ลูกดกแท้ เจ้าของสวนนะครับ พ่อมนู อู้ เสียงปลาค่อใหญ่บ่อนเมษา อันนี้ส้มโอ นะครับ ส้มโอพันธุ์หยังบุนี่ ส้มโอฮึ แม่นครับ ส้มโอ เป็นหน่วยแล้วครับ ส้มโอ เนี่ย ส้มโอ น่าจะพันธุ์ทองดีครับ เนี่ย พอเราว่าเราเอาปลามาปล่อย ปลา ครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ก็ได้หน่อกล้วยมา นี่เป็นหน่อกล้วยไข่นะครับ จักว่าไข่กำแพงเพชรหรือไข่หยังก็บ่รู้ ว่าแต่เป็นกล้วยไข่ก็เอาแล้วเนาะ <laughs> คุณพ่อมนูนะครับ ได้แบ่งปันให้มานะครับ ดอกดินก็มาแบ่งปันนะครับ พี่น้องทั้งบ้านคือกันนะครับ นี่เป็นกล้วยหอม หอมทอง นี่เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ ต้นใหญ่ๆนั่นล่ะพี่น้อง ก็จะเอามาปลูก ก็จะอัปเดตสวนหลังบ้านของดอกดิน ให้พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนคือกันได้ชมกันไปนะครับ มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ